ทุกคนให้ความร่วมมือด้วยนะครับกล้าแสดงออกร่วม
เปิดใจ ที่จะสนุกกับมัน
ทำค่ายเด็ก แล้วพระอาจารย์ก็เห็นว่า
สวัสดีครับ ผมนายมรกตอนุเคราะห์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ วันนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ได้จัดโครงการ พัฒนาจิตสติรู้ตัวปัญญารู้คิด ซึ่งประกอบไปด้วย นักเรียนขยายโอกาสจำนวนทั้งหมด สามสิบหก โรงเรียนนะครับ นักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คน และก็ผู้ควบคุมเด็กนักเรียนอีก สิบ ท่านนะครับ โครงการในวันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายนะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้รับความอนุเคราะห์ความเมตตาจาก ท่านพระอาจารย์เอกชัยศรียาโน และก็ทีมงานวิทยากร
ก็ด้วยความตั้งใจของท่านรองเลขาธิการนะก็อยากให้พวกเราได้มีโอกาส เข้ามาเรียนรู้ในหลายๆอย่างนะคงไม่ใช่ในเรื่องของการนั่งสมาธิอะไรอย่างเดียวมันอาจจะ น่าเบื่อจนเกินไปนะแต่เรามาเรียนเรียนเรื่องการใช้ชีวิตเนาะ
กระบวนการที่เราใช้นะครับก็เป็นกระบวนการ Active Learning นะครับที่ให้น้องๆเขาได้มีส่วนร่วมในการที่จะได้แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการเกมกิจกรรม แล้วก็ รูปแบบของการแชร์ความคิดเห็นระดมสมองเพื่อให้น้องๆเขาได้ฝึกทั้งในเรื่องของการพัฒนาความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ทั้งทักษะในเรื่องของการที่จะสื่อสารกับผู้คนในฐานะที่น้องๆเขาจะได้มาเป็นแกนนำเยาวชนที่จะได้นำเรื่องราวดีๆไปเผยแพร่ไปสื่อสารให้กับ เพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนของเขาต่อไปนะครับ
ผมได้ประทับใจ เรื่อง รู้คุณค่าของชีวิตครับ กับหน้าที่พลเมือง กับ วิทยากรครับที่บรรยาย ได้ดีผม เข้าใจครับแล้วผมก็จะนำไปใช้ ในโรงเรียนและครอบครัวผมครับ ผมก็จะไปใช้ของผมผมก็ จะรักตัวเองให้มากขึ้นครับผมก็จะไม่ ไม่ด่าพ่อไม่ด่าแม่ไม่ ไม่อกตัญญูไม่ ทุกอย่างครับที่สิ่งไม่ดี ผมจะทำสิ่งดีครับกับโรงเรียนกับพ่อแม่กับครอบครัวครับ
ค่ะจากการที่ดิฉันได้มาเข้าค่ายธรรมะครั้งนี้นะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่ามีประโยชน์และมีคุณค่ามากๆค่ะ ดิฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการมีคุณค่าในชีวิตของตัวเอง ความรับผิดชอบหน้าที่และมิตรภาพที่ดีค่ะ ดิฉันอยากจะขอขอบคุณท่านพระอาจารย์เอกชัย ขอบคุณพี่ๆวิทยากรทุกท่าน คณะครูและเพื่อนๆที่ให้มิตรภาพที่ดีกับดิฉันค่ะ
ครับ ความรู้ที่ได้จากค่ายนี้นะครับทำให้ผมรู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราเกิดมาใช้ชีวิตอย่างไรควรใช้ชีวิตอย่างไรให้มีคุณค่า และขอขอบคุณพี่เบสและพระอาจารย์ที่ได้มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ผมทำให้ผมได้รู้อะไรหลายๆอย่าง ในชีวิตที่ผมไม่รู้ทำให้ผมมีไฟฮึดสู้ต่อ ในชีวิตทำให้ผม ได้อยากเรียนต่อและหาอนาคตที่ดีกว่านี้ ก็ขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนและพี่เบสและพระอาจารย์ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ผมได้ความรู้จากค่ายนี้ก็คือคุณค่าของชีวิตครับว่า ชีวิตของเรานั้นมีค่าแค่ไหน เราควรดูแลชีวิตของเรายังไง เราไม่ควรที่จะเอาชีวิตของเราทิ้งไว้เพียงลำพังครับ จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ แล้วก็
เมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองมากเกินไป และรู้ว่า คิดว่าตัวเองรู้ว่าคำว่าเพื่อน แปลว่าอะไร แล้วตอนนี้ หนู ได้มาเรียนรู้คำว่ามิตรภาพที่แท้จริง
ค่ายนี้ของสพปเชียงรายเขตสี่ค่ะเบสได้เห็นชัดเจนว่า มาตรฐานของเด็กโรงเรียนขยายโอกาส ทำไมดีขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าครูแล้วก็เขตเลือกเด็กมาดีมาก มีความเป็นผู้นำอยู่แล้วโดยส่วนหนึ่งค่ะแต่มีความเป็นพลเมืองก็คือรู้หน้าที่แล้วก็ทำกิจกรรมดีมากน้อยมากที่จะต้องดุต้องว่ากันเพื่อให้ฟังในความเป็นเด็กมีบ้างแต่ในความเป็นคนที่รู้หน้าที่ตัวเองและมีความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากเลือกเด็กมาดีมากคุณภาพของเด็กสูงมากเด็กรู้เรารู้เลยว่าน้องไม่ได้มาจากความพร้อมแต่เขาพร้อมเรียนรู้มากแล้วก็น่าภาคภูมิใจที่เขาเป็นเขาจะเป็นแกนนำที่เหมือนเป็นช้างเผือกที่อยู่ในป่าค่ะ ดังนั้นประทับใจในเด็กๆประทับใจในครูบาอาจารย์ประทับใจในเขตที่เลือกเด็กมาดีและมีระบบดูแลที่ดีสุดท้ายประทับใจที่ได้ทำงานค่ายนี้ มันเหนื่อยมันผ่านกระบวนการที่ต้องคิดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่เบสมีความรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับสิ่งที่จะผลิบานในอนาคตการที่เบสที่พระอาจารย์หรือว่าที่ทีมวิทยากรอาจจะไม่ได้มองเห็นแล้วไม่ได้อยู่เห็นแต่เบสเชื่อว่ามันจะมี บางบางดอกที่ผลิบานจนแบบโหเราชื่นใจแล้วฝากไว้ในแผ่นดินนี้ในอนาคตการแน่นอนประทับใจค่ะ
โครงการพัฒนาจิตสติรู้ตัวปัญญารู้คิด จึงเป็นโครงการหนึ่งที่จะสามารถนำพาเด็กนักเรียน ก้าวพ้นจากห้วงเวลา ในวัยความเป็นเด็กเหล่านี้นะครับให้เขาได้ตื่นรู้มีปัญญาที่สามารถแยกแยะข้อมูลข่าวสารที่รับรู้รับทราบ และก็สามารถที่จะเป็นผู้นำเยาวชนในการพัฒนาประเทศชาติในวันข้างหน้าได้นะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้ให้ความสำคัญและก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาผู้ปกครอง ตลอดจนถึงครูผู้ควบคุมนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของปลายปีงบประมาณดังนั้นกิจกรรมหรือว่า ภาระงานต่างๆของโรงเรียนก็จะมีมากขึ้นแต่ด้วยเราเล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้นะครับจึงต้องทำโครงการนี้ให้เด็กนักเรียนได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและก็ได้เอ่ยชื่อมาในข้างต้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ